สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรถนะคะ วันนี้กลับบ้านแต่ว่ากลับทางหัวลำโพงค่ะ เดี๋ยวไปดูที่หัวลำโพงจะคึกคักขนาดไหนช่วงนี้เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ มีคนเดินทางเยอะไหม อันนี้ที่ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังหัวลำโพง ชานชาลาต่างๆ ตอนนี้มันค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบเดินเข้าไปในสถานีนะคะ ให้ดูตรงนี้ อันนั้นน่าจะเป็นรถชานเมืองไหมคะ อันนั้นน่าจะเป็นรถอ่าเตรียมออกเข้าเตรียมเข้าสถานีมาเพื่อที่จะรับคนนะคะ ค่ำๆโพเพก็ สวยมากเลยนะทุกคน อุ๊ย เจอตัวนี้ เอส อาร์ ที ห้าสองหนึ่งแปด สวยมากเลย อันนี้เป็นหัวขบวน เดี๋ยวไปดูที่หางขบวนว่าจะเป็นยังไง ดูยาวมากเลย เดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ สวยมากเลย รถเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยค่ะ โห อันนี้สวยมาก ดูหัว เครื่องยนต์น่าจะใหญ่มากอะค่ะทุกคน พอดูจากเสียง กำลังจะออกแล้วนะคะ เพราะว่า ด้านบนมีผู้โดยสารด้วยอ่ะทุกคน เดี๋ยวต้องไปดูที่หางขบวนว่ารถคันนี้ไปไหน อ๋อ เห็นแล้วนะคะ คันนี้ไปเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ รู้แล้วนะคะ คือไปเชียงใหม่ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีค่ะทุกคน ก็ คนขึ้นเต็มรถแล้ว ก็เดี๋ยวสักพักนึงน่าจะออกค่ะ เพราะว่าตอนที่รถถ่ายนี่ก็จะหกโมงแล้วนะคะ อันนี้ไปหนองคายแต่ว่าเที่ยวสองทุ่มนะคะ กำลังเข้ามาจอด โอ้มาจอดเร็วอยู่นะคะสองชั่วโมง ไปหนองคายเที่ยวสองทุ่มกำลังเข้ามาจอดทุกคน น่าจะน่าจะมาถึงนะคะ เนี่ยค่ะคนก็ลงเยอะอยู่นะ โอ้หัวลำโพงก็คึกคักอยู่นะช่วงนี้ คนลงเยอะอยู่นะคะ มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศอะค่ะทุกคน โอ้รถเข้ามาในนี้คนเยอะ อันนี้ขนาดเป็นวันธรรมดานะคะ ก็ถือว่าเยอะช่วงเย็น ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเริ่มออกเดินทางละ หกโมงพอดีเดี๋ยวเรายืนเคารพธงชาติก่อนนะคะมาดูความมหัศจรรย์ ของคนไทยค่ะทุกคน ตอนนี้หกโมงตรงนะคะ เราจะเคารพธงชาติด้วยกัน นะคะที่ประเทศไทยหกโมงตรงนะคะเราจะพากันยืนเคารพธงชาติค่ะ สิบแปดนาฬิกา มายืนร้องเพลงชาติไทยเราด้วยกันค่ะทุกคน ภูมิใจมากนะคะ ฟังทุกเช้าทุกเย็นแต่ก็มีความสุขมากมีความภูมิใจมาก ที่ได้เกิดเป็นคนไทย ค่ะจบลงแล้วนะคะเพลงชาติไทย โอเค อันนี้ก็จะเป็นโซนพระภิกษุสงฆ์นะคะมีเหมือนกัน คึกคักอยู่นะคะทุกคนที่หัวลำโพงวันนี้คนก็อ่ามีคนเดินทางเยอะมากนะคะเดี๋ยวรถก็จะไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินกลับบ้านนะคะวันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะคะ ว่าแบบเริ่มมีเริ่มมีคนสัญจรเยอะมากช่วงเช้าช่วงเย็นอันนี้ขนาดเป็นวันธรรมดาก็ยังมีคนเดินทางนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีรถเข้าออกหลายขบวนนะคะทุกคนช่วงหกโมงเย็น รถเห็นหลายขบวนนะคะแต่ว่าก็จะมีเป็นเที่ยวเที่ยวเป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรถกำลังจะไปขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะเข้าบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวไป ด้วยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไป รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะตรงนี้ ช่วงเย็นๆนะคะ คนคึกคักมากนะทุกคน คึกคักคึกคักที่หัวลำโพงเริ่มคึกคักแล้วจริงๆด้วยอ่ะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยเห็นอีกท่านหนึ่งไงเขาลงใน YouTube เหมือนกันน่ะแล้วก็เลยลองมาดูแบบว่าเออเขาบอกว่าคึกคักอะไรอย่างเงี้ยพอมาก็โอเคอ่ะก็จริงอ่ะ คน เดินเยอะหนาตามาก กำลังมาต่อรถที่อโศกค่ะทุกคน คนเยอะมาก ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ คนเยอะมาก พอดีรถไปถ่ายคลิปที่หัวลำโพงด้วยอะค่ะ ก็เลยต้องมาต่อรถที่นี่ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ ไปหัวลำโพงแล้วก็มาต่อรถที่อโศกนะคะ เดี๋ยวกำลังก็เดินทางกลับบ้าน ถ้าเกิดว่าในช่วงเย็นเลิกงานอย่างเงี้ยนะคะ ถ้า เลี่ยงได้ก็เลี่ยงตรง อโศกนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็ คนในสถานีเยอะมาก ไม่ว่าจะรอซื้อตั๋วมีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ตอนนี้แบบที่เมืองไทยที่กรุงเทพคึกคักมากนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รถมาแล้ว รถมาแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว นู่นรถมาแล้ว คันนี้ขึ้นไม่ได้นะคะทุกคน แน่นมาก คันนี้ขึ้นไม่ได้ค่ะ แน่น แน่นจริงๆ เดี๋ยวรถต้องรอ คันหน้านะคะ